เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน ananmoney ขอให้ทุกคนมีกันนับนันนะครับผม fruttidino Official นะครับผมจอห์นไวลิสนะครับผมคือแบ่งเป็นสองส่วนนะมันมี whitelist กับ airdrop นะครับผมแล้วก็มี presale นะครับผมที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะ ซึ่ง ผมมองว่า อย่างน้อยเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับผม ทำไมผมถึงคิดว่าน่าสนใจสำหรับตัวนี้ก่อนที่คุณจะเข้าถึง AirDrop นะครับผมผมอยากจะให้คุณไปดูตัวทีมงานเขาก่อนนะครับผมอย่างแรกคือผมไม่ได้ข้างเกาหลีเป็นพิเศษนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคว่ะ <laughs> คือประสบการณ์ในการแบบ game producer เกมเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ ประสบการณ์ด้านธุรกิจเกมเนี่ยมันเยอะมากจนน่าตกใจ ยี่สิบ ปีบวกแต่ละคน คือ เราไม่ได้มองถึงภาพรวมของตัว ระบบบล็อกเชนนะครับใช้คำนี้นะแต่ผมมองว่าถ้าประสบการณ์ขนาด สิบ ปีขึ้น up ทุกคนอย่างนี้เนี่ยนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเกมแม่งน่าจะน่าจะสนุกนะ คือเราดูความสนุกไว้ก่อนนะเราไม่ได้ดูแบบว่าเฮ้ยประสบการณ์เพียงเดียวนะครับผมและแน่นอนที่สุดว่า partner เขายังไม่เปิดเผยนะใน whitelist นะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะ โอเคเรากลับมาดูตรงอ่า airdrop กันนะครับผมวิธีการทำก็ง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับผมลงทะเบียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับผมอีเมลให้เรียบร้อยจากนั้นก็ notification กด continue นะครับทำตามขั้นตอนที่เขาบอกทุกขั้นตอนนะครับผมอย่างเช่นขั้นตอนแรกนะครับผม เดี๋ยวนะไม่ใช่สิอันนี้มัน login นี่หว่าอืม login กิมก่อนนะฮะ เบลอเออร์นะ ขั้นตอนทั้งหมดนะครับผมจำเป็นต้องทำทั้งหมดนะ อ่าห้ามขาดสักขั้นตอนเดียวนะครับผมอันนี้เป็นอันนึงที่สำคัญนะครับผมโอเคครับมาเริ่มจากอีเมลก่อนนะครับ sign up นะครับให้เรียบร้อยนะ เอ่ออืมอ่าอืมอ่าอ๋อกระเป๋า จากนั้นก็ password นะครับผม register เรียบร้อยครับอีเมลก็จะเข้าไปสู่อันนี้ให้เรียบร้อยแล้วเราก็ล็อกอินนะครับผม ล็อกอินครับ อย่าลืมนะครับผมใส่ไม่ใช่ดีว่ารหัสเออลืมแล้วเออเลยแล้ว ฮึบ ยังไม่ได้ sign in นะ ขอแสดงความเสียใจกับ เอ ดับเบิลยู ด้วยนะครับผมผมจริงๆผมผม อยากจะไอ้นี่มากนะเนี่ยแต่นั่นแหละผมเข้าใจดี เอ่ออีเมลยังไม่ไอ้นี่เหรอเดี๋ยวนะอยู่ในหมวดขยะแน่เลยวะ อยู่ในจดหมายขยะชัวร์ๆก็ว่า อืมโหยแอดไปไทย คืออีเมลปลอมเยอะนะเอาจริงๆพูดตรงๆเลย <laughs> เห็นแล้วกูเครียด คือพอเราทำช่องนะครับผมมันก็จะมีแบบเนี่ยอีเมลขยะกับอีเมลปลอมเข้ามาปนๆกันนะฮะคือผมเอาตรงๆนะผมไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับผมแต่มันหลายๆปัจจัยที่เราเจอนะ มันก็จะแบบ น่าหงุดหงิดนิดหน่อย เดี๋ยวนะอีเมลไม่ได้ส่งมาให้เราเหรออ๋อนี่ไงบล็อกโต้โอ้ยเชียด ไม่ใช่บล็อกโต้ดีกว่าอยู่ไหนวะ งง นิดหน่อย ถึงขั้นงงมาก อืม ถ้าอีเมลยังไม่ส่งถึงเรานะครับผมเราก็ เอาอีกรอบหนึ่งนะฮะ มันไม่น่าจะไปอยู่ไหนไกลหรอกผมว่านะปกติมันก็อยู่ในอีเมลขยะนี่แหละ จดหมายขยะไม่อยู่ อืมถังขยะก็ไม่อยู่ เดี๋ยวนะลบถังขยะทิ้งก่อน อืมฮึอืมฮึ ส่งอีเมลผิดป่าวะเนี่ย อ๋อ ว่าละเชียว <laughs> เออ รหัสต้องมีรหัสพิเศษนะครับผมในการที่จะ ไอ้นี่ นิกเนมใช้ไปแล้วอ๋อ บ้าบอคอแตกมะพร้าวแตกแหกแหกแหก แอดเดสถูกใช้ไปแล้วโอ้ยเครียด เพราะคุณลุนจ้องเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เซ็งนิดหน่อย นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว confirm อีเมล เรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะผิดหวังนิดหน่อยสำหรับตัวผม โอ้ย กูจะบ้าตาย โอเคครับ เมื่อล็อกอินเสร็จปุ๊บนะครับ กด save ไว้ก่อนนะครับผม ตรงส่วนนี้ไม่ได้มีอะไรนะ มันก็มีอีเวนต์ให้เราเห็นเฉยๆนะครับผม แล้วก็ reward ที่เราเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะเป็น coming soon นะ โอเค เมื่อเราเสร็จขั้นตอนนี้นะครับ เออเดี๋ยวนะ ทำไมฉันกลับมาถึงจุดเดิมแล้วเนี่ย Error ชิบเป่งเลย เอ่อฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บใส่อีเมลที่เราลงทะเบียนไปนะครับผม ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะครับ ทุกขั้นตอนให้เรียบร้อยนะครับผม เพราะว่ามันจำเป็นต้องทำนะ แล้วก็เข้าร่วมใน เทเลแกรม นะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บเข้าร่วมใน เทเลแกรม Official นะครับ เข้าร่วมใน Discord Channel นะครับผม ขั้นตอนพวกนี้ผมคิดจริงๆแล้วผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้นะครับผมแต่ผมทำย้ำไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเมื่อถึงจุดๆหนึ่งผมจะเร่งทำนะครับแล้วก็ทำให้เร็วขึ้นนะบางทีอาจจะ อาจจะไม่ได้อาจจะข้ามขั้นตอนมาขั้นตอนไปนะครับผมแต่คิดว่ายังคงคอนเซปต์เดิมไว้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยคือถ้าคนเข้ามาใหม่ๆไม่ทราบเนี่ยมันก็จะทำให้แบบบางท่านแบบรู้สึกว่าเอ้ยเรา อย่างเงี้ย รายงานสแปมไปเลยนะครับผมคือมันอันตรายนะบางทีมัน เราไม่รู้ว่าเขาส่งมาจากตรงไหนนะครับผม ถ้าเรารู้ว่ามันส่งมาจาก Bloktopia เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยอันตรายละ อันนี้คือเดี๋ยวนะเราเข้าร่วมจากตรงไหนวะเนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นมา บางทีมันก็เยอะเกินนะครับบางทีก็จะลบๆไปบ้างเกะกะฮะ <laughs> เยอะเกิน อ๋อ fruttidino เจอแล้ว เสร็จสิ้น กดยืนยันนะครับ คือโดยลักษณะโดยรวมอ่ะ ไม่ใช่นี่วะโอ้ไม่ใช่เด็กปลดอินโด announcement เอฟ เอ คิว ทุกอย่างตรงนี้ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของอ่า ฟุตได fruttidino เพิ่มนะ fruttidino เพิ่มนะครับ ผมว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะ ใช้คำว่าน่าสนใจเพราะว่าคือเรามองลักษณะของตัวเกมอ่ะมันมันมีอะไรที่มากกว่าที่เราเห็นนะฮะ ใช้คำว่ามากกว่าที่เราเห็นจริงๆนะ รู้สึกอย่างนั้นนะครับ แต่แน่นอนที่สุดว่าผมผมไม่ได้สนับสนุนทุกเกมนะฮะที่อยากให้ทุกคนเข้าไปเสียตังค์นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าคุณเสียตังค์เล่นเกมสักเกมหนึ่งคุณต้องรู้สึกดีกับมันนะครับผมซึ่งถ้าคุณไม่รู้สึกดีกับมันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคไม่ work อะแล้วก็มันไม่ได้เป็นอะไรที่ success นะครับผมที่มีรู้สึกความสำเร็จนะโอเคครับ อันนี้ประมาณนี้นะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมการอ้างอิง reward นะก็จะมี พัน เอฟ ดี ที นะครับผม normal dino นะครับผมแล้วก็ rare dino นะสำหรับคนที่มีแต่ก็ค่อนข้างเยอะนะคนที่ลงลงทะเบียนไปนะครับหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นคนนะครับผมก็มาลองดูกันได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะก็เชิญเพื่อนมานะครับแต่ไม่เชิญก็ได้นะอันนี้มันไม่ได้มีอะไรสาระสำคัญนะครับลงการสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ลองมาลงกันได้นะครับผมขั้นตอนทั้งหมดก็คิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาอธิบายในคลิปหน้านะครับว่าตัวเกมนั้นมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมนะครับนอกจากที่เราเห็นนะครับผมโอเคครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ